ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการโดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์เพื่อระงับยับยั้งศัตรู และผู้กระทำการแก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาว ซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ วันส่งถ้อยคำให้แก่วัน และคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน หนึ่งโครินธ์บทที่ หก ข้อที่ สิบเก้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เจ้าจะแสวงหาเรา และพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันของพระเจ้าในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรากำลังตรัสกับเจ้าอยู่ทุกเวลา แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบของคำพูดทุกครั้งไปก็ตาม หลายครั้งเราก็ตรัสกับเจ้าผ่านทางสีหน้าและคำพูดของคนที่เจ้ารัก วันแล้ววันเล่า เราได้เหวี่ยงดวงอาทิตย์ให้ตกลงข้ามฟากฟ้าอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม เราสัมผัสเจ้าด้วยความรักผ่านทางสายลมอันแผ่วเบาที่ทำให้เจ้าสดชื่นและมีความสุข เราคอยกระซิบบอกเจ้าอย่างอ่อนโยน ในส่วนลึกของจิตวิญญาณของเจ้า ซึ่งเป็นที่ที่เราสถิตอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถพบเราได้ในทุกช่วงเวลา เมื่อเจ้ามีตาที่จะเห็น และหูที่จะฟังเรา จงทูลขอให้พระวิญญาณของเรา ช่วยให้สายตาและการได้ยินผ่านจิตวิญญาณของเจ้ารับรู้ได้ดียิ่งขึ้น เรายินดีทุกครั้งที่เจ้าตระหนักได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา จงฝึกฝนที่จะมองและฟังเราในช่วงเวลาที่เจ้าสงบนิ่ง และหยุดพักเถิด แล้วเจ้าจะค่อยๆค้นพบเรามากขึ้น และมากขึ้นในช่วงเวลาเหล่านั้น เจ้าจะแสวงหาเรา และพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ฟ้าและโลกา ฮาเลลูยาแต่พระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา ฮาเลลูยาแต่พระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา